ร้องเพลง ลิขสิทธิ์นะหอมย่าดูติดลิขสิทธิ์ ไหน โอเคเราก็จะมาเล่นบุ๊คเทสเว่นกันนะทุกคน อยู่ไหนอะ ไปทุกคนติดอะไร ผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอนดีไปไหนไม่ได้หรอกจะตามแกไปทุกที่อ้าวแมน
อะไรมา
ว่า ปูนเตียงกา
เราตกใจมั่วไม่รู้เหมือนกันด้วย
แมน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 หมุนติ้วติ้ว รถจะพัง
เรายอม
ผีหลอกยานหลอนผีหลอกยานหลอน หนี
น้ำอะไรไม่รู
ไปไหนรอดหรอก
้ น้ำไม่รู้ นี่
ผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกแมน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 อุ้ย
เราอยู่ที่ไหน
แรง
โอ้
แล้วขับรถไปเลนซ้ายโอ้ยโอ้ยมันไม่สมจริง
เราอยู่ก้อนเมฆอะ
ผมช่วยพี่ด้วยพี่อยู่ตรงนี้
ไม่ช่วยหรอก คนที่ดื้อ ว้าวความร้อนอ่ะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน แม่นนั่นแม่น
สนุกอ่ะ
มันเป็นสีเหลืองหอมทำไมมันเป็นสีเหลืองเอ็งเป็นสีเหลืองปะ
เบนสิ
เหมือนกันไปเลยพี่ขับรถแรงมากพี่รู้อยู่ หายแล้วใช่ไหมหอม อุ้ยทำไมมันยากอย่างเนี้ย เป็นรอยเต็มหมดแล้วพี่ พี่หลอกวิญญาณเอ็งอยู่ตรงไหน ของโลก
อยู่ตรงนี้อ่ะ
ตรงสวรรค์
สนุก ว้าว
หวัดดีป้องเน่ง เอ้ยออบรถจมน้ำ
บัว
ช่วยด้วยผมจมน้ำ
มันไม่สนหรอก
พี่หลอกวิญญาณหลอนพี่หลอกวิญญาณหลอนหนีไปไหนไม่รอดหรอกฉันจะตามเกไปทุกที่
ตามฉันไม่ได้หรอก ฉันมีเนี่ย
แม่นแม่นแม่นเอา ตุยก่อนละ
ดีดี
รถฟ้าไม่ได้มันไม่ได้รถฟ้า
นี่เพราะฉันมีบุ๊ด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 
รถ อะไรวะเนี่ย
บุ๊ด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 
ปูปุ๊ดอะไรโอ๊ย โอ้ยพี่ไม่ได้กลับไปจากโลกแล้วโป๊ะ
เสียงเขาขึ้นอวกาศ
เราขึ้นอวกาศ
ไม่ใช่ค่ะไม่ได้ขึ้นอวกาศ
เสียง
เกมกระโดดเปล่า เคยเห็นมันเล่นเกมกระโดดกันปะ
ไม่ได้เคย
กระโดดขึ้นไป
เอาอยู่นี่ใช่ไหม พี่ก็จะกระโดดเสียงอะไรอ่ะ เองมีเทพอะไรกัน
ไม่รู้
นี่มันแมวขี้
จังหวัด จังตอนนั้น
ว้าปลาสีเหลืองอ่ะ
เป็นอย่างนี
เอ้้ย
เสียเวลา
โอเคส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปกันนะครับบ๊ายบาย